สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกับทางช่องคนเกษตร จชตนะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดต การทาบต้นทุเรียนยาวลิ้นจี่นะครับ กับต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เมื่อทาบติดแล้วนี่ท่านจะเห็นว่ายอดมาดีนะครับ เรามีเทคนิคนะครับ เมื่อทาบติดปุ๊บนะครับนี่ เมื่อทาบติดปุ๊บแล้วเราก็ควันนี่นะครับ นี่รอยควัน ควันเปลือกออกไปเลยนะครับควันเปลือกต้นเดิม ให้หมดนะครับ ทีนี้อาหาร ก็จะส่งจาก โคนต้นนะครับ มาเลี้ยงต้นเนี่ยครับ มาเลี้ยงต้น ยาวลิ้นจี่แทนที่จะส่งขึ้นไปนู่นนะครับ ส่งไปไม่ได้นะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งคลิปนะครับพาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เมื่อเราทาบติดแล้วนะครับ ต้นทุเรียนพื้นเมืองเขามี ความสามารถในการ ชอนชัยในดินนะครับ รากไปได้ดี เมื่อรากไปได้ดี เป็นที่มาของอตา กิ่งก้านยอดนะครับ นี่แสดงว่า กำลังเจริญเติบโตได้ดี ดึงงานขึ้นต้นได้ดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาอัปเดตให้ได้ชมกัน สำหรับท่านที่เสียบข้างไม่เป็น เราก็ใช้เทคนิคการทาบนะครับ โดยการนำต้น มาทาบกับต้นพื้นเมืองนะครับ อย่างนี้ ใช้เวลาไม่เกินสามเดือนนะครับ พอทาบติดเราก็สามารถนี่ติดแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดแผลได้เลย นะครับ นี่ผมไม่ได้พามีดมานะครับ เปิดแผลได้เลยนะครับ เดี๋ยว วันไหนผมมาเปิดแผลก็จะทำ คลิปอีกรอบหนึ่งให้ท่านได้เห็นแผลนะครับว่า เมื่อเราทาบแล้วนะครับ แผลจะติดดี นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ